มีข่าวลือออกมาหนาหูมากๆว่านะครับอาร์เซนอลครับกำลังจะปล่อยตัว กราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 13 ET Football Variety และคลิปนี้ก็อยู่กันในรายการแบ่ง GUNNER ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เราเหลืออีก 5 เกมในตอนนี้และเรากังวลเกี่ยวกับสิ่งที่เราควรจะควบคุมได้ ซึ่งก็คือ 5 เกมนั้นถ้าเราเก็บคะแนนได้สูงสุดสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเกมอื่นนั้นมันก็จะเกิดขึ้น และเรามาดูกันว่าเราจะอยู่ตรงไหนเมื่อจบฤดูกาล ร็อบ โฮลดิ้งกล่าวไว้นะครับ กล่าวขอบคุณเขาให้ความเคารพแก่เขาและขอบคุณสำหรับสิ่งที่เขาเป็น เขาเป็นนักเตะที่เหลือเชื่อสำหรับเราเขายิงประตูได้มากมายเขาเคยเป็นกัปตันทีมของเราเขาสมควรได้รับสิ่งนั้นคำขอบคุณและการรู้สึกขอบคุณ มันต้องใช้เวลาในการสร้างทีมที่สมบูรณ์แบบคุณทำมันไม่ได้ใน 1 2 หรือ 3 ปีหรอก นั่นคือ 7 ปีที่คุ้มค่าของกระบวนการจากแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมด้วยการตัดสินใจที่ดีมากๆและเรากำลังพยายามทำในสิ่งที่แตกต่างออกไปคุณไม่สามารถก๊อปปี้แล้วเอามาวางได้มิเกล อาร์เตต้ากล่าวไว้นะครับ ปาโบมาลีนะครับอาจจะย้ายซบมอนซ่า ปาโบมาลีนะครับอาจจะย้ายซบทีมมอนซ่าอย่างถาวรนะครับหลังจากที่พวกเขาเอาตัวรอดจากการตกชั้นซีรีอา โดยอาร์เซนอลนะครับคาดว่าน่าจะได้ค่าตัวจากปาโบมาลีประมาณนะครับ7 ล้านปอนด์ อาร์เซนอลนะครับกำลังจับตามองมาร์คเกฮีกองหลังของคริสตัลพาเลซโดยที่อาร์เซนอลนะครับกำลังเป็นกังวลเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของวิลเลียมซาลิบาที่ยังไม่มีกำหนดจะกลับมาลงสนามและพวกเขายังส่งแมวมองตามดูฟอร์มของจูเซป ซูตาโร่ กองหลังของดินาโมซาเคร็บเมื่อสัปดาห์ก่อนที่ผ่านมา รีบเลย มิเกล อาร์เตต้าต้องการเจรจากับดิแคนไลท์ทันทีที่จบฤดูกาล โดยที่อาร์เซนอลมั่นใจว่าจะสามารถคว้าตัวนักเตะมาร่วมทีมได้อย่างแน่นอน ผมค่อนข้างมั่นใจว่าเมสัน เมาท์กำลังพิจารณาที่จะย้ายไปยังอาร์เซนอล เขารู้ว่ามีหลายทีมสนใจเขา อาร์เซนอลก็เป็นอีกหนึ่งทีมในนั้น ผมคิดว่าอาร์เซนอลจะเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่สนใจสำหรับเมาท์ พอบาวนะครับ จาก Give Me Sport กล่าวเอาไว้ มีรายงานว่านะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังหาทางคว้าคีแลนเทียนี่นะครับไปร่วมทีม โดยเป็นที่เข้าใจว่านะครับคีแลนเทียนี่นะครับเปิดโอกาสที่จะย้ายออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ คาดว่านะครับอาร์เซนอลตั้งค่าตัวนักเตะรายนี้ไว้ราวๆประมาณ 30 ล้านปอนด์ มีข่าวลือออกมาหนาหูมากๆว่านะครับอาร์เซนอลครับกำลังจะปล่อยตัวมาเฟียสวิสออกจากทีม หลายสำนักข่าวบนโลกออนไลน์นะครับกำลังเล่นข่าวเรื่องนะครับอาร์เซนอลกำลังต้องการจะปล่อยตัวกรานิต ชาก้าออกจากทีมหลังจบซีซั่นนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ และพรุ่งนี้จะเป็นคอนเทนต์แบบไหนอะไรยังไง ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้พวกผมด้วย สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ